ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
หินประดับสวน หินแบล็คจินนี่ คุณลักษณะสำคัญ สำหรับใช้ประดับตกแต่งสวน ได้ทั้งภายในและภายนอก เป็นหินธรรมชาติ 100% ช่วยให้สวนดูเป็นธรรมชาติ มีหลายขนาด ผิวเรียบด้าน ดูแลรักษาง่าย ตกแต่งได้หลากหลายสไตล์ นำไปตกแต่งได้ตั้งแต่พื้นที่เล็กๆ ไปจนถึงพื้นที่ลานกว้าง และสามารถใช้โรยเพื่อป้องกันหน้าดินกระเด็นได้ ทนต่อสภาพแวดล้อม สภาพอากาศ และแสงแดด